ไงคะพูดถึงงานในวันนี้นิดนึงค่ะมีความตื่นเต้นอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้โฮยิ่งกว่าตื่นเต้นอีกครับเออ
อืม
คือก่อนหน้าเนี้ยคือผม run benefit ไป ก็คือเจอแฟนคลับไปเป็นส่วนหนึ่งครับผม
อืม
มือไม้สั่น
อ่า
แฟนคลับเห็นได้ชัดถามผมว่าหยุดมือสั่นได้แล้ว
เออ
คือมันตื่นเต้นมากสำหรับเรา คือด้วยความที่มันเป็น เอ่อ แฟนมีตครั้งแรกของเราด้วย แล้วเรารู้สึกว่าแบบเราคิดแล้วว่าเราจะทำได้ไหมอะเหมือนกับว่าเราต้องโฮเวทีคนเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ทุกความรู้สึกทุกความกดดันมันก็แบบ มันก็เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราตื่นเต้นครับผมอืม
อ่ะอย่างการฝึกซ้อมคะเป็นยังไงคะ
การฝึกซ้อมตอนนี้ถ้าถามว่าเต็มร้อยไหม
หนักหน่วงแค่ไหน
ผมก็ให้เต็มร้อยครับผม เพราะว่าเราก็ซ้อมมาเป็นเดือนแล้ว ตอนนี้อยู่แค่ความมั่นใจแล้วครับผม แล้วก็ความที่จะกล้าแสดง เอ่อ ความรู้สึกที่จะโชว์ออกไปมากกว่า
อืม
ยังกังวลอะไรอีกไหมคะถึงวันงานแล้ว
ตอนนี้เหรอครับ มันไม่ใช่คำว่ากังวลเนี่ย มันเป็นคำว่าแบบตื่นเต้น คือมันเลยความกังวล เพราะเราซ้อมไว้ตั้งเยอะ มันมีแต่ว่าพอมาเจองานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงมากกว่า
อืมความพร้อมเรากี่เปอร์เซ็นต์คะ
อืม
ตอนนี้นะครับ
ตี
ผมก็
ร้อย
ให้ร้อยเลยแล้วกัน
อืม
เออ ตอนแรกคือตื่นเต้นก็อยากจะตัดไปสักเก้าสิบ แต่มีคนบอกว่า คือเวลาเราขึ้นเวทีถ้าไม่มีความตื่นเต้นแสดงว่าแบบมันไม่ได้ มันต้องมีความตื่นเต้นเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
ผมก็เลยเอาตรงนั้นอะมาใช้เลย
อืม
อืม
เออ
อย่างเพลงค่ะเห็นว่าเป็นเพลงยุคเก้าศูนย์อะไรยังไงคะ
ใช่ครับ คือด้วยความที่ผมน่ะเป็นคนที่ชอบแบบเพลง เก้าศูนย์ อยู่แล้ว เพลงแบบธีมงาน
อืม
เก้าศูนย์ เงี้ย ผมก็เลยคุยกับพี่ปาร์ตี้ พี่ผู้จัดการผมว่า พี่ปาร์ตี้ผมอยากได้ธีมงานแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ได้คิดค้นเพลงออกมาที่มันเหมาะกับงานโชว์ของเรา งานชื่อว่า Prem The Journey ก็คือใช้เพลงมาเล่าในการเดินทาง
อืมคือรับรองว่าในงานนี้จะได้เห็นเส้นทางเดินทางตั้งแต่วันแรกจนถึงวัน่นี้
ใช ใช่ครับผม คือผมอยาก อยากมาขยายความตรงที่ว่า คือผมไม่ใช่อยู่ๆมาอยู่จุดนี้เลย ก็คือผมแบบมีทั้งแบบไปทำนู่นทำนี่ล้มมาก่อนกว่าจะมาถึงวันนี้ได้อย่างเงี้ยครับผม
อืม
อืม
แสดงว่าก่อนจะมาเป็นเปรมทุกวันนี้มันมันมันก็ค่อนข้างยากพอสมควร
เอ่อสำหรับผมมันค่อน ค่อนข้างที่จะยากครับผม อืม
อืมค่ะนอกจากเพลงที่เราเตรียมขนมาให้แฟนๆแล้วเรามีอะไรพิเศษอีกไหม
จริงๆก็มีโชว์เซอร์ไพรส์หลายโชว์เลยครับผม อย่างเช่น อย่างที่บอกไปแขก แขกรับเชิญ คือตอนแรกพี่นักข่าวถามว่าผมไม่อยาก spoil จนตอนนี้ <laughs> ทุกคนรู้หมดแล้วว่าคือใคร
เห็นตอนนั้นบอกว่าเตี้ยกว่าตัวเองไม่ใช่เหรอ
เตี้ยกว่า
อืมวันนั้นวันนั้นบอกพี่ว่าเตี้ยกว่าคนที่เป็นอืม
เตี้ยกว่าผม เออก็จริงๆก็เตี้ยกว่าจริงๆนะ
อ้าวใส่ส้นสูงไม่เทียบกว่าได้ไง
คือตอนนี้
อืม
เอออยากให้ดูกล้องซูมมา
เออ
<laughs> หามากผมเลยว่า
เออเออเออ
ส้นแบบสูงเท่าตึกครับผม
อืม
เอออย่างในส่วนของ
อืมจริงๆอืม
costume เองอะไรเองเรามีส่วน
มีส่วนครับผมมีส่วนฮะ
ในการช่วยเลือกอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
คือเราก็ส่ง reference เลยว่าเราอยากอยากได้ชุดประมาณนี้ นี่เป็นชุดประมาณที่แบบเราชอบ
อืม
มันเป็น taste ของเรา เราก็เสนอไปแล้วมันพอดีมันเข้าธีมงานสมัยก่อนด้วย ธีมงานแปดศูนย์
อืม
เก้าศูนย์ ครับผม
เห็นว่ากังวลในเรื่องการเต้นด้วยอะไรยังไงคะ
ใช่เอาจริงมันก็พอสมควรนะผมจาก คือผมเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยได้ ไม่ ไม่มีพื้นฐาน ไม่มี skill การเต้นมาก่อนเงี้ย มันก็จะกังวลเป็นธรรมดาครับผมอืม
อืม แต่วันนี้ก็คือได้เห็นเปรมเต้นแน่นอน
อืม
เต็มที่ครับผมวันนี้
อืม
เออคือเต้นกันให้รองเท้าหลุดอะไรกันไปข้างเลย
ครับ ก็คือตอน ตอนเช้าเอ่อ
เออ
รัน โชว์รันก็คือรองเท้าส้นเปิดแล้วหนึ่งครับผม
เออเออ
อ่า เห็นบรรยากาศข้างนอกบ้างยังคะ มีไปแอบดูแฟน ๆ บ้างยัง?
โอ้ผมมาถึงนี่ตั้งแต่หกโมงก็
อืม
ได้ดูแค่บูธด้านหน้าครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม แต่ข้างนอก ข้างนอกนี่คือแน่นเลยนะ
จริงเหรอฮะ
แบงค์ แบงค์
อ๋อแบงค์แน่น <laughs>
อ่า ยังไงครับ นิดหนึ่ง ๆ
เออเออ
เออช่อใหญ่มากเลย
เออ คือเขาก็อาจจะเออส่งแบบตัวแทนแสดงความยินดีมาในรูปแบบแบบเป็นแบงก์ก็ได้อะไรเงี้ยผมก็ต้องขอบคุณทุกคนครับผม
เออ เออ
ส่วนตัวได้แบบว่ามีโอกาสได้เสพ feedback หรือยังบ้างคะ
อืม
เออมีเข้าไปอ่านใน Twitter บ้างแล้วครับผมแต่ว่าก็นิดหน่อยฮะเพราะว่าเราไม่ก่อนหน้านี้ก็คือไป run ทุกอย่างหมดเลย
ไม่กดดันเพิ่มขึ้นเนาะพออ่าน feedback แล้ว
เออเออของคือผมอะพยายามจะไม่เข้าไปอ่าน
อืม
จะได้แบบเอออยู่ๆมาคือโชว์เลยจบเลย
อืม
จะได้แบบอยู่สมาธิอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อะอย่างคอน
ค่ะวันเกิดปีนี้ตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
นี่แหละฮะงานแฟนมีตครั้งนี้แหละครับผมจริงๆแล้วผมเกิดวันที่แปดมีนาแต่ว่าด้วยสถานการณ์แล้วก็เนื่องด้วยวันเวลาสถานที่ที่เหมาะสมก็คือเราก็เลยเลื่อนมาที่วันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
อืม
นี้ครับผมก็เหมือนกับเป็นการให้ของขวัญแฟนๆครับผม
แล้วอย่างหน้าพารากอนล่ะคะ ที่เราไปแอบหมุนตัวถ่ายรูปมา
อ่าอ๋ออันนั้นก็เป็นโปรเจกต์ของทางบ้านผมเองฮะคือเขาเป็นเปิด
อา
donate
อืม
ให้ทุกคน donate เข้ามาแล้วก็จะมีของกลับไปแล้วเขาจะเอาเงิน donate ไปขึ้นจอ แอล อี ดี อีกทั้งยังเอาไปสร้างห้องสมุดในจังหวัดอุบลครับผมที่เขาขาดแคลน
อ้อ อืม
ใช่ครับผมไปทำบุญ
ถือว่าเป็นปีดี ๆ ปีหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นปีวันเกิดที่ผมคิดว่าน่าจดจำที่สุดแหละ
อืม
อืมหลังจากนี้แฟนๆจะชวนมามีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
อ่ามีครับผมเร็วๆนี้ก็จะมีอีกแฟนมีตหนึ่งเป็นแฟนมีตติ้งออนไลน์ครับผมชื่อว่าบุญเปรม
อืม
is Real ที่จัดขึ้นในวันที่สิบแปดเมษายนนี้ตอนนี้ก็ขายบัตรอยู่
อืมซ้อมอะไรไปถึงไหนแล้ว
อืม
ตอนนี้ยังไม่เริ่มซ้อมเลยครับผม
ครับ
เอาอันนี้ให้จบ
<laughs> คือตอนนี้โฟกัสตอน
เออเอาตรงนี้ให้จบก่อน
งานนี้ก่อน ครับผม
ค่ะส่วนวันนี้พี่บุญก็มาด้วยป่ะคะ
อะวันนี้
พี่บุญอ๋อ
อืม อา อย่า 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 ไปหาใครคะเออ
มาป่ะคะเขาบอกว่าเขาจะมาป่ะ
<laughs> มาโอ้โหพี่บุญลงทวิตเตอร์ไปตั้งขนาดนั้นครับผมตั้งแต่ตอนแปดโมงเก้าโมงอ่ะซึ่งอะไรนะเขาบอกว่าเหนื่อยไหมคนดีแคปชั่นทวิตเตอร์โอ้โหคงไม่มี
อา แต่ไม่ได้มีพี่
เออ
ใครรู้เลยมั้งว่าพี่บุญไม่มาหรือมาเนี่ย
เออใจชื้นขึ้นไหมคะพอแบบว่ามีพี่พี่มาพี่
จริงๆก็ดีใจครับผมเพราะว่าพี่บุญคือเขาเป็นเขาเป็นคนที่เริ่มต้นมากับเราด้วยเป็น partner ที่แบบผมสนิทด้วยที่สุดในการทำงานของผมแหละก็ดีใจที่เขามาเป็นส่วนหนึ่งในการแบบเอ่อเป็นแฟนมีตครั้งแรกของผมด้วยครับผมอืม
อืม อืม วันนี้ขึ้น Trend ทวิตสักลำดับที่เท่าไรดีคะ?
จริงๆก็ไม่ไม่ไม่กล้าหวังอะไรมากครับวันนี้แบบ
อืมแต่ถ้า หนึ่ง ก็ดีเนาะ
อันหนึ่งก็ดีครับผมใช่
โอเค สุดท้ายค่ะ อะ ฝากขอบคุณแฟน ๆหน่อยค่ะ
ครับผมอ่าก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ซื้อบัตรเข้ามาดู Prem The Journey นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรอบ on ground หรือว่าจะเป็นรอบ online ticket นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้มาครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมยังไงก็ผมรู้ว่าทุกคนแบบอาจจะติดธุระบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจแล้วผมก็ยินดีว่าพวกคุณแบบยังไงก็รักรักผมแบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ผมก็รัก
ยังไงพวกคุณก็แบบรักผมแต่อาจจะแบบมาไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็รับรู้ได้ถึงตรงนั้น
อืม ผมก็รักพวกคุณครับ
ผมก็รักพวกคุณครับ
อืม
เออโอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่พี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
ขออีกทีหนึ่งอ้าวไม่ไม่น้องเบลไม่หลบหน่อยลูก
นั่งลงนั่งลงก่อน
อีกทีหนึ่งค่ะ
เปรมขออีกทีหนึ่ง
อ่ะเบลเบลวางลงไปที่พื้นก่อนเลยเดี๋ยวค่อยจัดการ
ขอแบบด้วยอีกทีหนึ่งได้ไหมคะเปรม
คุณครับ
นั่งลงไป
พี่เปรมขอแบบในโปสเตอร์ค่ะ
อะไรนะฮะ
ขอแบบในโปสเตอร์ค่ะ
ขาซ้ายไป เออ ได้ป่ะ
ได้
ก็คือกลับกลับบ้านไปก็คือปวดหลังเหมือนกันนะตอนถ่ายโปสเตอร์
เปรมครับเปรมครับเปรมครับ
อุ้ยการที่สอนผม
เปรมครับเปรมครับกล้องนี้ครับ
มากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ